สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำสาคูแตงไทยข้าวโพดนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีต้มเม็ดสาคู ให้เป็นเม็ดสวยนุ่มอร่อยง่ายๆเลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาต้มข้าวโพดหวานของเราเตรียมไว้ก่อนค่ะ ตั้งหม้อน้ำใส่ข้าวโพดลงไปค่ะต้มต่อประมาณสักสิบนาทีให้สุกดีค่ะ แต่ไม่ต้องต้มนานเกินนะคะ ถ้าเกิดต้มนานเกินเดี๋ยวข้าวโพดของเราจะเหี่ยวจะแฟบได้ค่ะ พอสุกดีก็ปิดเตาตักขึ้น ใส่ตะแกรงพักไว้นะคะ พอข้าวโพดที่เราต้มไว้เริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ จากนั้นก็นำมาฝานเอาแต่เนื้อค่ะข้าวโพดก็ต้องเลือกที่สดใหม่นะคะ ถึงจะมีความหวานหอมอร่อยค่ะประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแตงไทยค่ะ แตงไทยเลือกแตงไทยที่สุกแล้วนะคะ สุกมีความหอมแล้วค่ะผ่าแล้วก็ควานเอาเม็ดออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะแตงไทยก็จะมีหลายพันธุ์หลายสีเลือกเอาตามชอบเลยค่ะคว้านเอาเม็ดออกเรียบร้อยก็ใช้มีดตัดเป็นชิ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครจะใช้มีดธรรมดาหั่นก็ได้ หรือถ้าเกิดใครมีมีดหยักๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ก็จะเพิ่มความสวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวน้ำกะทินะคะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้มต่อจนความหอมของใบเตยออกมาค่ะ จนกะทิสุกดี แต่ไม่ต้องเดือด ไม่ต้องแตกมันนะคะพอทุกอย่างสุกพอความหอมของใบเตยออกมาพอค่ะ พอกะทิสุกดีพอความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำกะทิหอมหวานมันแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสาคูนะคะ ตั้งหม้อน้ำให้ร้อนให้เดือดจัดแบบนี้เลย จากนั้นใส่เม็ดสาคูลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยเทใส่แล้วก็คนค่ะจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ใครจะใช้สีขาวหรือสีเขียวแบบนี้ก็ได้ ต้มต่อจนเม็ดสาคูเป็นตากบตาเขียดจนสุกดีเลยนะคะ พอเราต้มสาคูของเรามาสักพักนะคะ ประมาณสักเกือบสิบนาทีได้แล้วค่ะ นี่น้ำงวดลงนะคะ เม็ดสาคูก็จะมี ตุ่มสีขาวๆตรงกลางแบบนี้ค่ะ ใครชอบนุ่มหน่อยก็ให้เหลือเม็ดสีขาวๆตรงกลางเล็กหน่อย ใครชอบเนิบๆก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ เม็ดสาคูของเราจะได้มีรสชาตินะคะ ไม่จืดเกินค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีก็ปิดเตาค่ะ ปิดเตายกลงพักไว้นะคะ เม็ดสาคูก็จะละอุสุกพอดีค่ะ พอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมชามค่ะ นี่สาคูของเราพอพักไว้เย็นตัวก็จะเซ็ตตัวพอดีเลยนะคะ เป็นลูกกลมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หรือใครจะตักทีละชามเล็กๆก็ได้นะคะ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ใครจะเพิ่มเนื้อมะพร้าวอ่อนไปด้วยก็ยังได้นะคะ ยิ่งจะอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ตามด้วยแตงไทยค่ะ แล้วก็น้ำกะทิที่เราต้มไว้นะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ นี่สูตรนี้ก็จะพอดีกันเลยค่ะ หรือใครชอบน้ำเยอะๆก็เพิ่มน้ำไปได้อีกค่ะ แต่ประมาณนี้ก็พอดีกำลังดีแล้วค่ะ เนื้อน้ำ เน้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สาคู แตงไทยข้าวโพดค่ะ วิธีต้มสาคูให้เป็นเม็ดสวยๆนุ่มๆง่ายๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ แค่นี้ก็ได้ สาคูแตงไทยข้าวโพด หอมหวานเย็นชื่นใจแล้วค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดเลยนะคะ นี่รับรอง อร่อยชื่นใจแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ทำง่ายมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ